สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกันใน classroom ของครูอ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เกมก็จะมีกติกาอยู่ว่าครูอ้อจะเป็นคนอ่านคำคล้องจองให้กับเด็กๆ แล้วเด็กๆต้องช่วยกันทายว่าคำคล้องจองที่ครูอ้ออ่านไปหมายถึงอาชีพอะไรนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ
อ้าว เด็กๆ คะ เราจะเริ่มกันแล้วนะคะ เด็กๆ ตั้งใจฟังคำกลอนคำคล้องจองที่คุณครูอ้ออ่านนะคะ แล้วลองทายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าคืออาชีพอะไรนะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ขับเครื่องบินวนอยู่บนเวหา ส่งผ่านน่านฟ้า ไปมาเรียวไว อาชีพอะไรคะ ฟังอีกรอบนะ ขับเครื่องบินวนอยู่บนเวหา ส่งผ่านน่านฟ้า ไปมาเร็วไว เด็กๆตอบเลยค่ะ อาชีพอะไรคะ นักบินนะคะ อ้าว ไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ เป็นรั้วของชาติ องอาจหาญกล้า ปกป้องประชา ใครมารุกราน อีกรอบนะคะ เป็นรั้วของชาติ องอาจหาญกล้า ปกป้องประชา ใครมารุกราน อาชีพอะไรคะเด็กๆ ไปเฉลยพร้อมกันเลย อาชีพทหารนั่นเองนะคะ ใครทายถูกบ้างเอ่ย งั้นเราไปข้อต่อไปกันเลยนะ ศึกษาโรคภัย คนไข้ป่วยมา ผ่าตัดฉีดยา รักษาชีวิต อีกรอบนะคะ ศึกษาโรคภัย คนไข้ป่วยมา ผ่าตัดฉีดยา รักษาชีวิต อาชีพอะไรคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ อาชีพคุณหมอนั่นเองนะคะ ใครทายถูกบ้างเอ่ย อ้าว ต่อไปเลยนะคะ เกิดอัคคีภัย ยามใดเรียกใช้ เพลิงสงบได้ ปลอดภัยประชา อาชีพอะไรนะ ฟังอีกรอบนะคะ เกิดอัคคีภัย ยามใดเรียกใช้ เพลิงสงบได้ ปลอดภัยประชา อาชีพอะไรคะเด็กๆ อาชีพนักดับเพลิงนั่นเองนะคะ อ้าว ต่อไปเลยนะคะ ปลูกข้าวทำนา ทนล้าแดดฝน หยาดเหงื่อท่วมท้น คนได้กิน อาชีพอะไรคะเด็กๆ ฟังอีกรอบนะ ปลูกข้าวทำนา ทนล้าแดดฝน หยาดเหงื่อท่วมท้น คนได้กิน ทายแล้วไปดูเฉลยกันเลยนะคะ คืออาชีพอะไรเอ่ย คืออาชีพชาวนานั่นเองค่ะ เอาละ ครูอ้อนะคะ มีการให้เด็กๆทายอยู่ 5 อาชีพด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เรามาทายอาชีพกันต่อนะคะ เอาละ วันนี้ครูอ้อไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ